RichworldWholesale จับมือ SUPTAR ระดับตำนานยุค เก้าสิบ พาแฟนคลับบินลัดฟ้าสู่ฮ่องกง ในโปรเจกต์สุดพิเศษ SUPTAR ยุค เก้าสิบ พามู แฟนมิทติ้ง Live in Hongkong นำทีมโดยเต๋าสมชาย โดมปกรณ์ลำ และเจมส์เรืองศักดิ์ และศิลปินเซอร์ไพรส์สุด exclusive พร้อมแถลงข่าวเปิดตัวโปรเจกต์ครั้งแรกในประเทศไทย ณ ร้าน Mellow Garden Restaurant and Bakery บรรยากาศภายในงานแฟนๆ ได้จิบชาสบายๆ พร้อมพูดคุยย้อนวันวานกับศิลปินในดวงใจ พบกับฮองเฮา RichworldWholesale และตงฟางซินแซนางพญาโหงวเฮ้งที่จะมาร่วมเสริมพลังมูแบบจัดเต็ม ทัวร์ครั้งนี้ไม่เพียงได้ใกล้ชิดศิลปินยุค เก้าสิบ ที่ยังครองใจแฟนๆ แต่ยังได้พลังมูจากฮ่องกง เสริมดวงรับครึ่งปีหลังแบบจุกๆ บอกเลยฟินทั้งใจมูทั้งโชคลาภสามารถจองโปรแกรมทัวร์ได้ที่เอเจนต์ได้แล้ววันนี้ ไปทัวร์กับ RichworldWholesale ได้มูได้ฟินในทริปเดียว
คือต้องบอกก่อนเลยนะโปรแกรมทัวร์ในในในครั้งนี้ต้องบอกเลยว่าต้องขอขอบคุณพี่ๆเอเจนต์ทุกๆคน แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ได้มาในงานตรงนี้ด้วย แล้วโปรแกรมทัวร์นี้บอกได้เลยมันเป็นการตอบแทนลูกค้า เอฟ ซี ของฮองเฮาเองและบริษัท RichworldWholesale อยากให้ทุกคนเนี่ยได้สัมผัสกับการว่ามูโดยคำว่ายุคเก้าทำไมมันยุคเก้าเราถึงต้องเอาศิลปินยุคเก้าสิบมา มันเป็นอะไรที่ผนวกและก็เหมาะเจาะ แล้วนอกจากมีพวกพี่ๆที่เป็นศิลปินยุคเก้าสิบที่พาทุกคนไปมูแล้วเนี่ย เรายังมีคนที่เข้าใจ detail เรื่องของการมู เรื่องของศาสตร์ โดยเฉพาะศาสตร์ของตงฟางศาสตร์ปาจือ แล้วศาสตร์การรับพลังที่ดีที่สุด โดยตงฟางจะหาจุดพลังที่พาทุกคนเนี่ยได้ไปไหว้ในสิ่งที่ดีที่สุด
ถูกต้องค่ะนะคะดังนั้นเนี่ยในยุคเก้าเนาะซึ่งฮ่องกงเนี่ยเป็นที่รู้จักอยู่แล้วเป็นสิบปีถูกต้องไหมคะเราก็จะไปแต่วัดเดิมๆถูกต้องไหมดังนั้นยุคเก้ายุคแห่งการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนยังไงอ่ะให้มันรวยเปลี่ยนยังไงให้มันปังถูกต้องไหมคะเราก็ต้องไปวัดที่เศรษฐีฮ่องกงเขาไปกันซึ่งอยู่ในฝั่งฮ่องกงแต่ว่าคนไทยเนี่ยยังไม่รู้จักก็คือวัดถ้ำกงหมิวเป็นศูนย์รวมเทพเจ้าทั้งปวงเลยอยากขอเรื่องเงินนะคะการค้าก็ไปขอกับเทพถ้ำกงที่นั่นอยากขอเรื่องคู่ยุคเก้าเนี่ยใครไม่มีคู่ไม่ได้นะต้องมีคู่นะคะก็ไปขอกับเจ้าแม่ดอกทองนะคะหรือก่ำฟ้าเลิงเลิงนะเราไปตรงนั้นเนี่ยเราจะได้เห็นว่าเศรษฐีฮ่องกงที่เขาอยู่เกาะฮ่องกงจริงๆเนี่ยเขาไปขอพรกันยังไงแล้ววัดนี้มีไฮไลท์มากๆเลยนะคะก็มีท่านหวังต้าเซียเนาะเป็นองค์เป็นๆนะคะสามารถจับต้องได้ก็ไปขอพรที่นั่นได้เลยค่ะเคล็ดลับการมูนะคะยุคเก้าใครไม่เปลี่ยนแปลงก็จะเป็นคนตกยุคและก็ใครที่ยังไม่เคยไปไหว้ฮ่องกง วัดใหม่ๆวัดที่ยังไม่เคยไปท่านก็จะตกยุคเช่นกันดังนั้นไม่อยากตกยุคต้องไปวัดใหม่ๆไปเจอเทพเจ้าใหม่ๆที่ยังไม่ได้รู้จักค่ะ
คือมีความรู้สึกคือบอกว่าคนเราเนี่ยถ้ามันมูอย่างเดียวเนี่ยมันได้ความคือเราอะอย่างน้อยเราได้สัมผัสแล้วเราเราได้ความสุขทางใจแล้วอะแต่ถ้าการที่เราได้เจอศิลปินในยุค เก้าสิบ ที่เป็น เราเหมือนด้อมอะที่เราได้เจอปุ๊บเนี่ยมันจะมีความอิ่มเอมมากกว่านั่นแหละคือขอยังไงให้ได้คือขอแล้วจิตเราเบิกบานแล้วเราได้สัมผัสเราได้สิ่งสำคัญที่สุดเราได้เจอเราได้มีแบบว่าได้สัมผัสใกล้ชิด meet and greet แล้วมีปาร์ตี้ได้ออกกำลังกาย
อ่าอันนี้แม่ต้าพูดถูกนะคะยุคเก้าเนี่ยมันยุคแห่งธาตุไฟยุคแห่งความบันเทิงถูกปะดังนั้นนะคะไปขอพรด้วยนะไปเจอดาราที่เราชอบแล้วเป็นดารายุคเก้าเนี่ยเพิ่มพลังงานธาตุไฟให้กับตัวเอง energy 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 boost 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 นะคะเราก็จะมีพลังในเรื่องของการขอพรแล้วก็กลับมาเมืองไทยก็ตั้งสติทำมาหากินเพิ่มมากขึ้นท่านก็จะรวยขึ้นนั่นเองรวยอย่างมีความสุขและไม่เครียดเป็นหัวใจสำคัญของยุคเก้าค่ะ
คือบอกได้เลยนะคะคือเปิดราคามามูเนี่ยเราบอกได้เลยว่าคุณซื้อทัวร์ทั่วไปคุณก็ไปได้แต่ทัวร์เนี้ยคุณได้ไปมูกับศิลปินที่คุณชื่นชอบและไปวัดที่ดังๆที่ฮองจะเปิดใหม่เริ่มที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทตรงนี้คือรวมตั๋วเครื่องบินไปกลับโรงแรมที่พักสี่ดาวโรงแรมแพนด้าโฮเทลต้องบอกก่อนเลยนะคะสองคืนและอาหารเช้าบุฟเฟ่ เอ บี เอฟ ในโรงแรมสองมื้อแล้วก็ชาบูแบบพิเศษสุดสำหรับลูกค้าคนไทยอีกหนึ่งมื้อค่ะ คือต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า RichworldWholesale ไม่สามารถจองได้ข้างในเพราะเราคือ Wholesale ถ้าใครสนใจสามารถจองได้กับ พี่ๆเอเจนต์ที่ขายโปรแกรมของ RichworldWholesale ทั่วฟ้าเมืองไทยใกล้ที่ไหนเคยไปกับเอเจนต์ไหนไปแล้วมั่นใจก็ซื้อกับเอเจนต์นั้นได้เลยค่ะกำหนดการของทัวร์นี้นะคะต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเดือนสิงหาวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นะคะคือคุณจะต้องจองก่อนล่วงหน้าและสำคัญที่สุดจองปุ๊บคุณรู้ที่นั่งทันทีว่าคุณได้นั่งแถวไหน
อ่าและที่สำคัญนะคะยุคเก้าคือยุคธาตุไฟเนาะดังนั้นเนี่ยธาตุไฟกินทองเป็นโชคเราต้องไปเดือนธาตุทองนะคะเดือนธาตุทองก็คือเดือนสิงหากันยาตุลาใครได้ไปสามเดือนนี้ท่านก็จะได้รับพลังงานของโชคธาตุไฟที่กินทองเป็นโชคคือความมั่งคั่งนั่นเองค่ะ
ก็คือนอกจากทัวร์ขอฝากเลยนะคะว่า RichworldWholesale เนี่ยขอฝากให้กับทุกๆคนเลยว่ายังไงทัวร์นี้ก็อยากให้ทุกคนรวยแล้วก็ทัวร์นี้ยังมีอีกหลายโปรแกรมและทัวร์นี้ยังมีวัดดีๆอีกมากมายให้ทุกคนก็ขอฝากด้วยนะคะขอบคุณค่ะ